วันนี้ก็พบกับช่อง Hukaimee-Thailand Kai อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่น One Block กันนั่นเองยูฮู เอาล่ะ ใช่ครับ สตีฟตาเป็นสีม่วง ไม่ก็สีดำ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมจำได้ เอ่ออันนี้ผมเคยทดสอบเล่นมาแล้วในโลกอื่นนะ ก็คือเนี่ยจะเป็นแบบว่าจะจะมีแก่ rune portal กับ rune นรกประตูนรกนะ อันเนี้ย อันนี้เป็น One Block แล้วก็อันนี้จะเป็นเกาะนะ ผมรู้สึกว่า เออ ผมไม่อยากจะ เออ คือผมไม่อยากจะไปเลยอะ ทุกคนอยากให้ผมเล่นอะไรนะ อืม ทุกคนคิดไว้เลย เดี๋ยว เดี๋ยว ทุกคนคิดนะ ใครที่คิด ใครที่คิดใจตรงกับผม คนนั้นชนะนะครับ สาม สอง เอ๊ะ เอามานะ สาม สอง จุ๊บ ไม่ใช่ ผมเอาอันนี้นะครับ ใครทายถูกกันบ้าง นี่ใช่ด้วย วันบล็อก แล้วเราก็ต้องตัดดินเลย ขุดดิน ย่อเพื่อขยายพื้นที่ ตรงนี้ อุ้ย ที่ต้นไม้มาทุกคน ทุกคนแกะด้วย เมื่อกี้แต่หายเว็บเลย มีถังน้ำฟรีอะทุกคน อุ้ยเด็กอันนี้ฟรีแล้ว
สมูกี้
ของฟรีจังเนี่ย ใช่ของฟรีมันมี มาล่ะ เดี๋ยวต้องทำพื้นที่เพื่อปลูกต้นไม้ด้วยนะ ตรงนี้ผมจะทำพื้นที่เพื่อปลูกต้นไม้นะครับ พึ่ง ตรงนี้เลย ก็ระวางต้นไม้ซากุระไปเลยนะ แล้วก็ขุดไม้มาเลย แล้วก็แล้วก็ครับไม้มาลี มาเลยแล้วก็นี่แล้วก็ครับสติ๊กไปสอง ครับสติ๊กไปแปดอันแล้วก็มาขุดอันนี้อีกรอบนะครับ ตัดไม้กันต่อเลย ได้ข้าวฟรีกันแล้ว ทำไมผมใช้เอมาข้าว ก็แล้วครับกล่องเลย แล้วก็ต้องย่อเพื่อทำที่กันตรงนี้ แล้วก็ขุดต่อเลย แล้วก็ขยายพื้นที่เลย โอ้พูดทำไมเยอะแยะ เฮ้ย พรุ่งนี้แล้ว ต้นไม้อีกแล้วอ่ะทุกคน มา ผมมีวิธีนะครับทุกคน เขาบอกว่าถ้าเราย่อแล้วกินไก่ มันจะลดเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราจะ จะ จะ จะติดพิษในการกินไก่ มาดู ย่อกิน ไม่หิวด้วยซ้ำ งั้นเก็บ ใจเอ้ยใจ ใจไม่หกข้ามไม่ใช่ไม่ใช่ มันกระดังมาทำไมวะ ซอมบี้ เจ็บเลย เมื่อกี้หัวใจแทบวาย ต้องเริ่มขยายพื้นที่นะครับทุกคน ซอมบี้มาตกใจวัก หืม เซ โอเค เอาล่ะผมคิดว่าทุกคนและ จะวางนะไปตรงนี้เผื่อผมตก นะ แล้วก็พอตรงนี้ผมก็จะ ฟิว มาตรงนี้ทันจริงไหม ผมก็จะขึ้นไปได้ เอ๊ะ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  โอเค นี่จริงด้วย พอจะลงไปผมก็ลงไป อู้หูเล่นน้ำน้ำพุเออขึ้นขึ้นขึ้น มีตำนานเล่ากันว่าถ้าสมมติว่าพระจันทร์เป็นแครอทต้องให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามนั่นเองให้กับช่อง Hukaimee ขอไม่ขอขอร้องไม่เจอซอมบี้ได้ไหม ขอแค่ไม่เจอซอมบี้แค่นั้นก็อิ่มแล้ว ขยายพื้นที่ก่อน โอ้ เดี๋ยวนะ หน้าตาช่างงดงามจริงๆคงไม่มีตัว ตัวเงินตัวทองเกิดแล้วกันนะ เราควรเก็บไม้ไว้สำรองนะครับ นี่คือไม้สำรองนะครับ เจอเออเอออีกแล้ว เออ ก็ย่อ เกมนี้มีแต่คำว่าย่อนะครับ เลือกหลอกฉันได้สักทีเจอดิ เออไอ้ sniffer มันไม่ทำร้ายคนใช่ไหม วางใส่ sniffer เลย ถ้าเป็นตัวลูกก็จะเรียก stitch stitcher ฝึกการหายใจใต้น้ำบ่อยๆ จะได้ปลอดเหตุ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครบอกปลอดเหตุ เฮ้ย นี่นี่ลงน้ำนี่ลงน้ำนี่ลงน้ำ โอ้ไม่โดนไม่โดน กากไม่โดน แต่เราไม่เป็นเหรอฮะ โอ้ยตก โอ้ยยังดี เห็นไหมมีประโยชน์ผมบอก โอ้ยเจ็บ โอ้ย ออกไปออกไปออกไป ออกไปจากชีวิตกู ออกไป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  เออออกไปสักที ทรมาสบอกแหก ตายตายรอบที่สามล้านยังไม่รู้สึกอะไรอีกมึง เชื่อไปชี้ไป โอเคคงมันมันก็ไม่โผล่ไปทางนั้นนะ ดำ พี่ดำ พี่ดำ โอเคลูกธนูไม่มี พี่ดำครับ ขออนุญาต พักพี่ดำตกนะ ลงไปพี่ดำ ออกเกมไหม เสียงอะไรอะทุกคน Stitch พอโตมานะกูจะสับกินเป็นไก่นะ อร่อยแน่กู ได้กินเนื้อสติช กินแต่เนื้อสติชกิน จะต้องครับอย่าป้องกันตีนไว้ก่อนนะ เพราะเราอาจจะลั่นมือไปฟาดคนอื่นได้นะ โอ้ชอ ฮอดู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  พี่ดำ พี่ดำจะมาล้างแค้นกูไหม แค่ผมปิดเสียง แค่เนี้ย ผมจะปิดเสียงเป็นนานๆก่อนนะ แล้วก็ค่อยเปิดใหม่ เปิดนะ หายไปสักที คงไม่มีเสียงฮีโร่บายนะ ลงไป เห็นไหมผมกาก ไม่ต้องบินให้สูง เอาหมดแล้ว จะต้องเก็บหินไว้นะ แกหันตูดมานี่ ขอบคุณสำหรับการหันตูด คงไม่มีตัวเล็กเกิดหรอกนะ ใช่ไหม มา วิ่งนี้ เอา ได้สิ ครับเตาเผา ที่ป้องกันประจำตัว มา ใน อี พี แรกก็จบแค่นี้นะครับ ก่อนที่ผมจะตัวลาไปก่อนที่ผมจะจากลาเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้ว ถ้าพบกับผมอีกก็กดไลค์กดติดตามด้วย เดี๋ยวมันจะลงคลิปสกิปวิดีโอไวๆเลยนะครับ